สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับ สวัสดีครับนะครับดีใจนะครับที่ทั้งคุณเจี๊ยบแล้วก็คุณวีนะครับให้เกียรติมาในรายการของ Super Model Networks กับผมธีรติอนันต์สวนชัย
ค่ะ จ้ะ
นะครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับคุณเจี๊ยบครับ
ค่ะ นวลจันทร์นาคจูชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบค่ะ
ด้านนู้นเลยครับ
ค่ะ ศรีลักษณ์ภูชาญนะคะ ชื่อเล่นชื่อวิค่ะ
นะครับคุณเจี๊ยบกับคุณวีนะครับปัจจุบันนะครับเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยนะครับเป็นเทรนด์ที่ใหญ่มากนะครับคุณเจี๊ยบดูแลสุขภาพยังไงบ้างครับ
อ๋อตอนนี้ก็จะทานเป็นพวกอาหารเสริมอะค่ะ
อือหือ
ก็ทานตัวเบต้าตัวน้ำมันรำข้าวเนี่ยค่ะ
อืมมันดียังไงครับ
อ๋อก็ มีเพื่อนเขาแนะนำนะเขาบอกเขากินแล้วเขาดีอย่างงู้นดีอย่างนี้เราก็
ครับ อือหือ
เลยลองดูบ้าง
อ่า
คือตัวเองเนี่ยมีปัญหาคือปวดเข่า
หัวข้อเข่า
ใช่ค่ะปวดเข่า
นะครับครับอือฮึ
แล้วก็เนี่ยชามันจะไม่ค่อยมีแรง
ครับ อ๋อครับ
ค่ะทานดูแล้วมันก็โอเคดีขึ้นค่ะ
อืมนะครับแล้วครับ
อาการปวดหาย
แล้วขอบคุณวินะครับมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็สมัยนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะคะไม่ว่าจะเป็นผักหรือเนื้อสัตว์นะคะ
ครับ
จะมีการปนเปื้อนเรื่องของสารเคมีนะคะซึ่งเราได้บริโภคเข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัว
ครับ อืมอืมอืม
นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เราจะต้องป้องกันตัวเองนะคะโดยการที่
ครับ
คือได้เข้ามาในเรื่องของ อาหารเสริมนะคะได้ทราบว่าอาหารเสริมตัวเนี้ยจะสามารถดีท็อกหรือล้างสารพิษออกมาได้
อืมอืม อืม ครับ อ๋อ
ค่ะก็เลยสนใจแล้วก็ รับประทานเรื่อยมาค่ะ
อืม ครับอาหารเสริมเมื่อกี้ที่คุณเจี๊ยบพูดถึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่านะครับมันคืออะไรนะครับ
อ่าชื่อตัวเบต้ากูแคนค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ ของ NANA Corporation
ใช่ค่ะ
คุณไม่รู้จักบริษัทนี้นะครับ NANA Corporation ได้ยังไงครับ
รู้จักเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ
ครับ ครับ
โดยมีน้องโอนะคะเป็นผู้แนะนำนะคะก็แนะนำให้มารู้จักกับบริษัทนี้ค่ะ
ครับ ครับ นะครับครั้งแรกที่นะครับที่รู้จัก NANA Corporation นะครับจากการแนะนำของใครครับ
ของพี่วีเนี่ยแหละค่ะ
ข้างๆเรานี่เอง
ใช่ค่ะ
<laughs> นะนะครับแล้วก็รู้จักนะครับในครั้งแรกยังไงครับ
อ๋อก็พอดีพี่คือเราอะอยู่บ้านแล้วพี่เขาก็โทรมาหาว่าจะมาหา
ครับ
พอเขาจะมาหาเขาจะมาแนะนำให้เรารู้จักตัวนี้แหละเขาก็บอกว่าดีโทรมาดีงั้นดีอย่างนี้เราก็
ครับ ครับ
หืมเราก็มีของเราดีอยู่แล้วเราก็
อ่า
ล้างของเราขัดของเราไปเลยนะประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่า เป็นผู้หญิงมันต้องสวยครึ่งชั่วโมงนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กะว่าสวยมานะครับเพื่อนรักมานะครับเพื่อนฉันต้องเห็นว่าฉันมาสวยเลยค่รับอ่าฮะ
จ้ะ ใช เสร็จแล้วพอพี่เขามาเขาก็มาแนะนำให้เขาก็ว่าลองโฟมให้เราครึ่งหน้า
ครับ อ่า อ่า
ประมาณ1-3 นาทีพอล้างออกอ่ะ แบบหน้าดีขึ้นกว่าที่เราทำมาเป็นครึ่งชั่วโมงอีกอะค่ะ
เอ
ก็เลยเอาเปิดใจใช่ค่ะ
โอ้ขั้นเทพครับแบบนี้ นะครับนะครับ
ค่ะ
นะครับคุณวิครับกับมุมมองดีๆครับของ NANA Corporation กับมุมมองทางด้านการตลาดตรงนี้นะครับ NANA Corporation นะครับมีนะครับจุดเด่นทางด้านการตลาดยังไงบ้างครับ
อืมค่ะเท่าที่สัมผัสมานะคะเท่าที่ตัวเองมีประสบการณ์
ครับ
นะคะ เคยทำเกี่ยวกับ network มานะคะ
ครับ
ก็นาน่านะคะมีจุดเด่นในเรื่องของสินค้านะคะเพราะว่าเท่าที่ผ่านมานะคะก็คือใช้แล้วของนาน่านะคะใช้แล้วเห็นผล
ครับ
ภายใน1-3นาทีอย่างเช่นตัวเจลนะคะตัวเจลล้างหน้านะคะ
ครับ อ่า ครับ
ได้ลองให้ลูกค้านะคะ
ครับ
ครึ่งหน้านะคะแล้วก็ทิ้งไว้1-3นาที
อือฮึ ครับ
จะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ
ครับ
ก็แล้วก็ตัวเซรั่มนะคะ ภายใน10นาที การยกหน้านะคะก็คือยกหน้าขึ้นเลย
อืม อือฮึ
ค่ะเห็นผลทันทีถ้าเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นนะคะสินค้าอื่นที่พี่เคยสัมผัสมานะคะ
อือฮึ ครับ อืม ครับนะฮะ
ใช้เวลาค่ะต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะคะแต่ว่ามันต้องใช้เวลา
ครับ อ่า
ค่ะอาจจะเป็นเดือน2เดือน3เดือนแต่ของนาน่านะคะภายใน1-10นาที
ครับ ครับ
เห็นผลทันทีค่ะ
ว้าวนะครับถือว่าขั้นเทพนะครับคุณ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เจี๊ยบครับนะครับคุณเจี๊ยบครับนะครับครั้งแรกนะครับที่คุณเจี๊ยบมาที่บริษัทของ NANA Corporation
ค่ะ
รู้สึกยังไงครับ
ก็ตอนแรกที่พี่เขาไปหาเราก็แบบยังไม่ไอ้นี้เท่าไหร่
อือฮึ
ก็บอกขอมาศึกษาดูก่อน
ครับ
พอมาที่บริษัทได้มาเห็น
ครับ
เจ้าของลงมาเองแล้วก็ได้มาเห็นว่าวิสำนักงานมีแบบ
อ๋ออือฮึ ครับ
ใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอือฮึ
แล้วการแบบอยู่กันก็เหมือนพี่เหมือนน้องเราก็เลยโอเคมั่นใจ
อ่า รู้สึกเหมือนกันไหมว่าเป็นพี่น้องมันเป็นแบบเหมือนบ้าน
ใช
คุณวิรู้สึก
่
ใช่ค่ะใช่ใช่
<laughs> อย่างมาเจอคุณเจี๊ยบคุณวิเนี่ยนะครับก็มาสนุกสนานกัน
รู้สึกอบอุ่น
ค่ะ
เนาะนะครับรู้สึกเหมือนบ้านจริงๆนะครับคุณวินะครับรู้สึกยังไงครับกับที่นะครับสำนักงานใหญ่ของ NANA Corporation ครับ
พี่เข้ามาตั้งแต่ สำนักงานยังเป็น อยู่ในซอยที่เป็นเรือนไม้ใช่ค่ะหมู่บ้านสินธร
หมู่บ้านสิทธรอ่าอ่าฮะ ครับ
แล้วก็มาได้มาเห็นที่นี่รู้สึกโอ้โหประทับใจมากเลย
อ่าฮะครับ
ที่ สำนักงานสวยสวยมาก
อ่าฮะ ครับ
นะคะรู้สึกชอบมากเลย
ครับ
ค่ะแล้วได้ไปที่รีสอร์ทรู้สึกโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากชอบมากเลยค่ะใหญ่โตแล้วก็
ครับ <laughs> เอออ่าฮะ
ทำให้เรารู้สึกว่า บริษัทมั่นคง
อ่าฮะ
นะคะแล้วท่านเจ้าของก็มีวิสัยทัศน์
ครับ อือหือ
แล้วก็เหมือนกับ เป็นผู้ให้
อ่าฮะ
นะคะความรู้สึกนะคะ
ครับ
ตามมุมมองนะคะเท่าที่พี่เห็น
อ่าฮะ อือหือครับ
นะคะ คือเป็นผู้ให้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสาธารณประโยชน์
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของนักธุรกิจ
อืม
ให้ค่ะ
ครับ ครับ
อืม
คุณวิครับนะครับคุณเจี๊ยบครับนะครับอยากนะครับจะฝากอะไรถึงพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังก้าวเข้ามาสู่ครอบครัวของคุณวิคุณเจี๊ยบกับครอบครัวของนาน่ากับท่านผู้ชมทางบ้านเริ่มจากคุณวิก่อนเลยครับ
ค่ะก็ มีความรู้สึกว่านะคะ นาน่านะคะเป็นอะไรที่ วิเศษสุด ในตอนนี้แล้ว
ครับ
นะคะพี่ทำงานอยู่ที่นี่นะคะมีความภูมิใจ
ครับ ครับ
มีความสุข
ครับ
นะคะมีความสุขมาก
ครับ
ไม่ว่าพี่จะออกไปพบลูกค้าที่ไหนนะคะก็ได้การต้อนรับนะคะถ้า100%เป็น90%เลย
ครับ อ่า อืมสูงครับ
ถ้าเทียบจาก 100%นะคะ
ครับ
มีการตอบรับแล้วก็มีการใช้สินค้าซ้ำ
อ่า
นะคะซ้ำ
อ่า
หมดแล้วซื้อซ้ำหมดแล้วซื้อซ้ำ
ครับ ครับ
เลยมีความรู้สึกว่าที่นี่แหละ ที่จะเป็น เหมือนกับว่า
คอนเซ็ปต์บ้านหลังที่สองของเรา
ใช่
อ่าฮะ
แล้วก็มันเป็นอะไรที่ เหมือนเกาะคุ้มภัย
อ่าฮะ
นะเหมือนอยู่ที่นี่แล้วปลอดภัย
อ่า
รู้สึกอย่างนั้น
ครับนะครับคุณเจี๊ยบครับนะครับอยากจะฝากอะไรให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังดูรายการนี้อยู่นะครับแล้วก็นะครับอยากจะก้าวเข้ามาที่
ค่ะ
NANA Corporation ครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะพี่น้องทุกคนนะคะเพราะว่าที่นี่บางคนบอกว่าอุ๊ยรู้แล้วรู้แล้วแต่มันไม่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น
อืม
บางคนบอกรู้แล้วแต่คุณรู้จริงหรือเปล่าที่เนี่ยแบบ
อ่า
ยังไงอะสินค้าก็ดี
อ่า
นะแล้วก็มีความรักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนพี่เหมือนน้อง
อือฮึครับ
ทำงานมันก็ไม่เครียดอะค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
มาแล้วมีความสุขว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
นะครับจริงๆแล้ว point นะครับในการทำงานนะครับผมแบ่งชีวิตนะครับในแต่ละวันนะครับมันมี24ชั่วโมง นะครับ8ชั่วโมงทำงาน8ชั่วโมงพักผ่อน อีก8ชั่วโมงนี่คือสิ่งที่คุณเลือกแล้วครับว่ามันจะอยู่ตรงไหน นะครับผมถือว่าพักผ่อนนะครับที่เรานอนหลับเนี่ยนะครับเป็นความสุข นะครับสิ่งที่เราเลือกด้วยนะครับ8ชั่วโมง16เนี่ยครับนะครับแน่นอนนะครับเราต้องเลือกในสิ่งที่เรามีความสุขและถ้าบวกเข้าไปอีก8ชั่วโมงที่เราทำงานด้วย เรามีความสุขนะครับมันสวรรค์เลยนะ 24ชั่วโมงเราอยู่กับความสุขเลยที่นี่ให้คุณได้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าอยากนะครับมาพบกับนะครับคุณเจี๊ยบคุณวินะครับแวะมาที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
NANA Corporation ลาดพร้าว 101/3 นะครับติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่วิ่งอยู่ด้านล่างนี้นะครับหรือว่านะครับถ้านะครับคุณเจี๊ยบไม่ถืออะไรนะครับจะขอเบอร์โทรส่วนตัวนิดหนึ่งได้ไหมครับบอกท่านผู้ชมได้เลยครับ
ได้ค่ะ ค่ะ0858368332ค่ะ
นะครับแล้วก็ของคุณวิแล้วครับ
ค่ะ 0820027326 ค่ะ
นะครับดีใจนะครับที่คุณเจี๊ยบกับคุณวินะครับให้เกียรติมานะครับกับสกู๊ปของ Super Model Networks นะครับกับ NANA Corporation แล้วมาออกรายการบ่อยๆเล่าสิ่งดีๆเหล่านี้บ่อยๆวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ